แต่หนูอ่ะเคยเห็นคลิปที่พี่มิกร้องไห้ที่เหมือนเหมือนมานั่งเคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อือฮึ ในช่วงนั้นเหรอเราแค่รู้สึกว่ามันหิ้วหวีมันเคยสนุกมากเราแค่มีความรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนถามว่าชอบเที่ยวไหมไม่ได้เป็นคนรู้สึกว่าอุ้ยวันนี้อยากไปจังหวัดนี้
อืม
วันนี้อยากไปจังหวัดเนี้ยไม่เคยเลยแต่ถ้าสมมติว่าหนุ่มชวน
ค่ะ จ้ะ
อุ้ยไปเที่ยวนี่กันอะไรอย่างเงี้ยอยากไป
อืมอยากไป
เราเป็นคนไปไหนอยากไปกับบุคคลนั้น
ค่ะ
มากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
พอมันมีรายการหิ้วหวีเกิดขึ้นเราแค่มีความรู้สึกว่าทุกที่ที่เราไปมันสนุกเพราะว่าเราไปกับอีพวกเนี้ยแหละ
อ่าค่ะอืม
นึกออกปะแต่พอหลังๆมันเริ่มมีดราม่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเพื่อนมันไม่ค่อยจอยที่จะทำเพราะว่า
ไม่ค่อยอยากจะไป
ทุกครั้งที่เทป on ไปอ่ะมันโดนด่าใช่มันก็จะเลือกที่แบบไม่มีความสุขพออีนี่ไม่มีความสุขอีนี่ก็ไม่กล้าเล่นด้วยแล้วมันเหลืออยู่สองคนที่ต้องมานั่งเล่นมุกกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม ค่ะ
บรรยากาศเดิมๆที่มันเคยสนุกมากที่แบบทุกคนอยากไปอยากไปแล้วมันนั่งเลือกว่าครั้งที่แล้วมึงเลือกว่าจะไปจังหวัดนี้แล้วกูขอเลือกบ้างอะไรไม่มีแล้วมันกลายเป็นแบบว่าจิ้มมาเลยอยากให้พี่ไปไหนจิ้มกันมาเลยอะไรเงี้ยบอกทีมงานใช่อืม
ค่ะ อ๋อไม่มีแล้ว เออเดี๋ยวกูถ่ายถ่ายได้อะไรอย่างงี้เป็นเหนื่อยๆมันก็เลยเป็นการเคลียร์ใจกัน
ใช่ ใช่